ทุบเลย
ครับเพคะ
คือ
อ้า
ถึงตาฉันแล้ว
ท่านพี่ทำอะไรนะ อ้า
ท่านพี่ เจ้าก็แค่ลูกนอกสมรสที่เกิดจากนางกำนัลกับเสด็จพ่อ แม่ของเจ้าก็เป็นแค่เสนียดจันไร ไม่แปลกใจเลยที่เสด็จพ่อ ไม่เคยไปเยี่ยมเลยสักครั้ง ไป
เสด็จแม่ ไม่ ไม่นะ เสด็จแม่ เสด็จแม่
เซี่ยหลิงยวนนี่คือ ผลของการปฏิเสธการแต่งงานของข้า
เสด็จแม่
นางคือคุณหนูเวิร์นแห่งจวนอัครเสนาบดี รูปงามล่มเมือง ใจร้ายยิ่งกว่างูพิษ
ได้ยินว่าคนที่ยั่วยุนางตายอย่างน่าอนาถ
ปากร้ายขนาดนี้ มานี่ จับพวกมันโยนลงบ่ออุจจาระ
ยกโทษให้ด้วยค่ะคุณหนู
ยกโทษให้ด้วย
เจ้าต้องการอะไรกันแน่ อ้า
555เซี่ยหลิงยวน เจ้ามันก็แค่ องค์ชายรองที่ไม่เป็นที่โปรดปราน การแต่งงานกับข้าเป็นเกียรติของเจ้า ไม่สำนึกบุญคุณ ข้ามีวิธีจัดการเจ้ามากมาย
ข้าไม่มีวันแต่งกับเจ้า
555ดี ข้าจะดูว่ากระดูกสันหลังของเจ้า จะทนได้นานแค่ไหน หลุมศพที่เจ้าหาให้แม่ ข้าได้ส่งคนไปทำลายแล้ว
เจ้าว่าอะไรนะ
ลากตัวออกไป
อ้า เวินหวาด เจ้าจะต้องตายอย่างอนาถ
รีบไสหัวไป ไปให้พ้น ไปให้พ้น เร็วเข้า เร็วเข้า
ระบบเมื่อกี้ฉันทำภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหม
ยินดีด้วยนะผู้ถูกเลือกค่าความมืดมนของเซี่ยหลินยวนเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
3 วันก่อน ฉันทะลุมิติเข้ามาในนิยาย เวิร์นหวานเจ้าของร่างเดิมคือ คุณหนูสกุลโหที่ไร้กาจที่สุดในเรื่อง บทบาทของเธอคือ ในช่วงที่ทรราชในอนาคตเซี่ยหลินยวนตกต่ำถึงขีดสุด เหยียดหยามเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อเปลี่ยนให้เขากลายเป็นคน ต่อมาเซี่ยหลินยวนจะชิงอำนาจ และกลายเป็นจักรพรรดิแห่งแคว้นอหวิน ผู้ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน และแก้แค้นเจ้าของร่างเดิมอย่างสาสม ส่วนเจ้าของร่างเดิมก็จะถูกควักหัวใจ ทรมานจนตาย ที่ซวยกว่านั้นคือ ฉันยังถูกผูกติดกับบทบาทเดิม ถ้าไม่พูดหรือทำตามนิสัยเดิม ที่ไร้กาจของเธอจะต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนถูกเข็มแทง ปวดร้าวไปทั่วทั้งร่าง ลีกวนเจีย เก็บกระดูกเหล่านี้ให้ดี หาโลงศพหยกมาใส่ เก็บไว้ให้ หาทำเลทองที่มีฮวงจุ้ยดี ดูแลให้ดี พระชายาซูพระมารดาของเซียลินยูเอ็นทำความดีมาทั้งชีวิตทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อความสงบสุขของยูนทำงานหนักเกินไปจนเสียชีวิตนางสมควรได้รับการฝังศพที่ดีกว่านี้
คุณหนูเป็นอะไรไปหรือปกติแล้วนางทำแต่เรื่องชั่วร้ายไม่คำนึงถึงศีลธรรมจรรยา
ยืนทื่อทำอะไรอยู่รีบไปสิ
อ่ะ
ถ้าไม่ไปเชื่อไหมว่าจะจับตอนซะ
เฮ้เฮ้บ่าวจะไปทำเดี๋ยวนี้
รีบไปสิ
จะไปทำเดี๋ยวนี้ค่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ระบบ ฉันต้องทำตามพล็อตเรื่องตลอดเลยเหรอ เพื่อให้เขากลายเป็นคนเลวและแก้แค้นฉัน ฉันถึงจะกลับโลกเดิมได้
ใช่แล้วท่านเจ้าของร่าง
แล้วถ้าเขาฆ่าฉันตายจะทำยังไงอะ
ท่านเจ้าของร่างโปรดใช้สติปัญญาของท่าน รักษาชีวิตของตัวเองไว้
ระบบ เธอ มัน ช่างมา
ห้องภารกิจเนื้อเรื่องใหม่โปรดตรวจสอบ
เอ อะไรกัน นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย ต่อให้เป็นวัวเป็นม้าก็ไม่ทำงานล่วงเวลาขนาดนี้ เฮ้อ
ยุนเหนียง เจ้านำหนังสือคำสั่งนี้ไปส่งที่สำนักงานรัฐบาลท้องถิ่น
เจ้าค่ะ ฝ่าบาทสอง ท่านจะเอาเงินจากคลังส่วนตัวของตำหนักรุกซีแองทั้งหมดออกมาช่วยภัยพิบัติจริงๆหรือ
ปีนี้เกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ ชาวบ้านไม่ได้เก็บเกี่ยวอะไร มีแต่คนอดอยากตายเต็มไปหมด เจ้ารับใช้พระมารดาของข้ามาหลายปี รู้ว่านางห่วงใยประชาชน ถือการช่วยเหลือโลกเป็นหน้าที่ของตน แต่ตอนนี้นางจากไปแล้ว ข้าไม่สามารถปกป้องอัฐิของนางได้ แต่ความปรารถนาของนาง ข้าจะต้องทำให้สำเร็จแทน
ยุนเหนียงจะนำหนังสือคำสั่งไปส่งให้ตรงเวลาแน่นอน
เดี๋ยวก่อน
มาที่นี่ทำไม
เอามา เจ้าก็แค่สาวใช้ตัวเล็กๆ กล้าขัดคำสั่งข้าด้วยหรือ เชื่อหรือไม่ว่าข้าจะฝังเจ้าซะ คือ มองเขาไปก็เปล่าประโยชน์ ตอนนี้ใครๆก็รู้ คนที่ฮ่องเต้โปรดปรานที่สุด คือองค์รัชทายาท คนอย่างเขาไม่มีอำนาจ ไม่มีบารมี ก็แค่หมากตัวหนึ่งที่ถูกทิ้ง
ตรวจพบเซี่ยหลินยวน ค่าความเกลียดที่มีต่อร่างเดิมเพิ่มขึ้น
เขาจะไม่มาตีข้าใช่ไหม เจ้ารู้จักข้า ข้าพูดแล้วทำจริง อ่ะ ไว้ เงินส่วนตัวเยอะแยะเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอีกไม่นาน ทั้งหมดก็จะเป็นของข้า เพราะว่าตัวเจ้าก็ต้องเป็นของข้าในไม่ช้า
ข้าจะดูว่าใครกล้าแต่ต้อง เวินหวาด นี่เป็นเรื่องความเป็นความตายของราษฎร
ข้ารู้แล้วนะ แต่ว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้า ข้ารู้อีกว่า ท่านย้ายยุ้งฉางทางใต้ไปช่วยภัยพิบัติ ท่านวางใจเถอะ ข้าเนี่ยนะมีวิธีมากมาย ขัดขวาง ยับยั้งมัน เอาไป
ใช่
ระวัง ค่าความเกลียดของเซี่ยหลินยวนถึงขีดสุดเริ่มภารกิจใหม่ จูบเซี่ยหลินยวน
อะไรนะ นี่มันพล็อตเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
มีเพียงแค่ตอนที่เจ้า เกลียดเจ้าที่สุดแล้วขโมยจูบแรก เขาถึงจะเกลียดเจ้าจนเข้ากระดูกดำเร่งความมืดมน
ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำอะไรตามอำเภอใจ
คุณผู้หญิงปกป้องคุณผู้หญิงเร็วเข้า ปกป้องคุณผู้หญิงเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อน เซี่ยหลินยวนมีฝีมือดาบสูงส่งแต่ก็เคารพคำสั่งเสียของพระสนมสวีที่ห้ามเปิดความสามารถ ตอนนี้ถ้าเขาชักกระใครหน้าไหนก็มาตายเปล่า ทำไมหัวใจเขาเต้นเร็วขนาดนี้เนี่ย
เว่นหวันนายน่าไร้ยางอาย
จัดการนายหน้า ฉันมีวิธีมากมาย อย่ามีดเน่ามาจ่อฉันอีกนะ ไม่งั้น ฉันจะเทขี้เถ้าหลิงซูฮูเฟย ลงท่อสกปรกให้หมด
ขี้เถ้าของราชินีแม่ นายยังเก็บไว้
สถานะความนิยมเสียหลินหยวนเพิ่มขึ้น เตือนตัวละครหลักห้ามทำลายภาพตัวร้ายเด็ดขาด
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันนี่แหละใช้มันเป็นใบเบิกทางจัดการนาย บริจาคช่วยภัยพิบัติ ขนข้าวใต้ส่งเหนือ แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ไม่ใช่การแก้ต้นต่อ อ้อ ใช่แล้ว ช่วยหาข้าราชการเก่งๆ ไปพื้นที่ภัยพิบัติ ตามด้วยพ่อค้าคหบดี มาลงทุนระบบชลประทาน เพิ่มการปลูกพืช ที่ทนแล้ง
คุณหญิงจะทำอะไร หรือว่าจะช่วยองค์ชายดับภัย ไม่น่า คุณหญิงคะ คุณหญิง เดือนนี้คฤหาสน์เวินไม่มีเงินจ้างข้าราชการแล้ว
ก่อนบิดาจะยกทัพใต้ทุกเดือนไม่ใช่ ฝากเงินให้ฉัน500ตำลึงทอง เงินหายไปไหน
โอ้ย เงินเดือนที่ท่านให้ไว้ ทุกต้นเดือน คุณหนูใช้จ่ายจนหมด
เจ้าของร่างเดิมนี่ใช้เงินเก่งขนาดนี้เลย งั้น หักจากเงินเดือนของเจ้าแล้วกัน
อะไรนะ คุณหนูทำแบบนี้ไม่ได้ คุณหนูทำแบบนี้ได้ยังไง
ทูลองรัชทายาท พระราชินี พระอาการของฮ่องเต้ยังไม่ดีขึ้น แต่กระหม่อมได้ทุ่มเททั้งชีวิตคิดค้นยาศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้เก็บไว้ในจวน หากถวายให้ฮ่องเต้เสวย ภายใน3 วันจะทรงฟื้นคืนสติ
จริงหรือ
กระหม่อมมั่นใจอย่างยิ่ง
ตอนนี้ข้าจะไปเอายากับเจ้า
ขอรับ
ไปที่จวนของมัน เผาคนและของข้างในให้หมด
ขอรับ
จัดการไปถึงไหนแล้ว
ท่านแม่วางใจเถิด ลูกจะไม่ทิ้งร่องรอยไว้แน่นอน
เจ้าฮ่องเต้โง่เขลาคิดจะยกแผ่นดินนี้ให้ลูกนอกสมรสของเซี่ยหลินยวน อย่าโทษว่าข้าใจร้ายเพราะเจ้าทำตัวเองทั้งนั้น ทางเซี่ยหลินยวนข้าได้กำหนดให้เขาแต่งงานกับคุณหนูจวนเจิ้นหยวนหอ หญิงผู้นั้นใจร้าย โหดเหี้ยมอมหิตจะต้องทรมานเขาจนตาย ถึงตอนนั้นฮ่องเต้ก็ต้องยกบัลลังก์ให้เจ้า
ท่านแม่งฉลาดหลักแหลม
คุณหนิง ท่านองค์ชายที่สองรออยู่ข้างนอกมาตั้งแต่คืนเมื่อวานเฝ้ารอหน้าหมู่บ้านทั้งคืน
ทำไมไม่มีใครแจ้งข้าบ้าง
สาวใช้ที่รบกวนท่านครั้งก่อนโดนตัดลิ้นไปแล้ว จึงไม่กล้า
พอแล้วให้เขาเข้ามาเถิด
รับทราบ
อ้าวท่านองค์ชายนี่ยืนทนหนาวกลางหิมะมานานคงจะมีเรื่องจะวอนข้าแน่
เวิร์นหวาน ไม่ใช่คุณเวิร์น ข้าต้องการเท่ากระดูกมารดาคืนโปรดเมตตา
เกิดเหตุการณ์ใหม่ บังคับเซี่ยหลินหยวนกินอาหารสุนัข
คุณเวิร์น
ต้องการเท่ากระดูกใช่ไหม ได้สิ กินอาหารหมานั่นให้หมดข้าจะคืนให้ ไงละ ยังไงเจ้าก็เป็นหมาเลี้ยงของข้าลองฝึกไว้ก่อนไม่ดีเหรอ พูดขนาดนี้แล้วคงไม่กินจริงๆหรอก ยังไงเท่ากระดูกของซูเฟยก็อยู่ที่นี่เก็บไว้อย่างดีไม่มีปัญหา
ได้ ข้ากิน
อะไรนะ
พี่สาว ทำไมพี่ถึงบังคับท่านองค์ชายให้กินอาหารหมา
ระวัง นางเอกของเรื่องเวินชิงชิงปรากฏตัวแล้ว
เธอเป็นน้องสาวต่างแม่ของตัวละครหลัก ภายนอกดูเป็นคนเรียบร้อยว่านอนสอนง่าย แต่จริงๆเป็นมิจฉาชีพชั้นสูง ในตอนที่ตัวละครหลักสมานเซี่ยหลินยวนทุกครั้งเวินชิงชิงแซงทำเป็นห่วงใยเซี่ยหลินยวน จนเซี่ยหลินยวนกลายเป็นทรราช กลับตามจีบเธอเหมือนหมาขี้เรื้อน ใช้เธอเป็นเครื่องมือ ตัวละครหลักตายโหด น้องสาวคนนี้มีส่วนสำคัญ
คุณจะมาดูถูกองค์ชายที่สองแบบนี้ไม่ได้ ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ ฉันไม่อนุญาตให้คุณบังคับให้เขากินอาหารสุนัข
ถ้าคุณเป็นคนดีขนาดนี้ อาหารสุนัขจานนี้ คุณมากินเองซะ
ฉัน
ทำไมละ เมื่อกี้ยังห่วงองค์ชายที่สองอยู่เลย ทำไมตอนนี้ถึงไม่ยอมกินแทนเขาบ้าง หรือว่า ความห่วงใยเมื่อกี้ของคุณ เป็นแค่การเสแสร้ง
พอได้แล้วเว่นหวานนี่เป็นเรื่องระหว่างเราสองคน ฉันจะกินก็ได้ แต่คุณต้องสัญญากับฉัน ว่าจะคืนเถ้ากระดูกพระมารดาให้ฉัน
เดี๋ยวก่อน อาหารสุนัขของบ้านเรา เป็นอาหารหรูระดับ5ดาว ระบบไม่พูดอะไร พิสูจน์ว่าฉันเจาะช่องโหว่สำเร็จ เซี่ยหลิงยวน นี่คืออาหารหมาคฤหาสน์เวิร์ดมจกับหมาป่าจรจัดอย่างนาย
แม้แต่สุนัขทรงเลี้ยงของฮ่องเต้ยังไม่เคยได้กินอาหารเลิศรสแบบนี้ แต่เว่นหวานกลับว่าให้กินสิ่งนี้ หรือเธอทำเพื่อฉันกันแน่
นายโกหกหมาคฤหาสน์เรากินแค่เศษอาหาร เศษทานเหลือเท่านั้น จะกินอาหารแพงๆแบบนี้ได้ยังไง
น้องสาว ทำไมถึงต่อต้านขนาดนี้ล่ะ หรือน้องอยากให้เซี่ยหลิงยวนกินน้ำเสียแบบนั้นเพื่อโชว์ภาพลักษณ์ดอกไม้บริสุทธิ์ของน้อง
ตัวละครหลักฟังทางนี้ ถ้าลากงานนานเกินจะถูกลงโทษโดยระบบนะ
เซี่ยหลิงยวน ถ้านายไม่กินอีก จะเทเถ้ากระดูกนางสู่แอกราดไก่ลงท่อโสโครก
ท่านองค์ชายห้ามกิน ถึงดูสีสันหอมน่ากิน แต่สุดท้ายก็เป็นอาหารหมา
คุณหนู คุณหนูเป็นอะไรหรือ
เป็นอะไรไป
รีบกินซะ
ห้ามกิน นี่เป็นแผนโศกนาฏกรรม อาจใส่ยาพิษไว้ด้วย รอให้ท่านหลงกล
กลัวยาพิษใช่ไหม ฉันจะกินให้ดูก่อน
ไม่ต้องมาลองพิษให้ เป็นหญิงสูงศักดิ์อย่าเสียมารยาทต่อหน้าคนรับใช้
เซี่ยหลิงยวน นี่เป็นห่วงฉันเหรอ
เวิร์นหวาดผมทานเสร็จแล้ว ตอนนี้คุณจะคืนเท่ากระดูกแม่ผมให้ผมได้ไหม
จำไว้ว่าต้องรักษานิสัยเดิมที่ไร้กาจและเอาแต่ใจ และโปรดทำให้เซี่ยหลินยวนแต่งงานให้สำเร็จโดยเร็ว
ฉันไปตกลงกับเธอตอนไหน
เวิร์นหวาดเธอผิดคำพูดได้ยังไง
ตอนนั้นเธอ ปฏิเสธฉันทำให้ฉันเสียหน้ามาก เว้นแต่ตอนนี้เธอจะขอร้องฉัน ขอให้ฉันแต่งงานกับ ฉันถึงจะพิจารณาอย่างจริงจัง เอาเท่ากระดูกของสนมสวีคืนให้เธอ
ท่านชายรองดูสิ เธอมันเอาแต่ใจแบบนี้แหละ ท่านอย่าแต่งกับเธอเลยนะ
ฉันกำลังคุยกับ เมื่อไหร่เธอถึงจะมีสิทธิ์พูดแทรก หรือว่า เธอกลัวว่าหลังจากเขาแต่งกับฉัน จะไม่มีทางได้เป็นหมาของเธอ อย่าลืมนะว่า การแต่งงานของฉันกับเขา เป็นฮองเฮาที่กำหนด หรือว่าเธอ อยากจะขัดราชองค์การ
หนูไม่ได้อยากค่ะ
เวิร์นหวาดถ้าต้องแต่งงานกับเธอจริงๆ ถึงจะได้เท่ากระดูกของแม่คืน ก็
ภารกิจใกล้จะสำเร็จแล้วสินะ
ผมปฏิเสธ
อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาไม่ได้หวงกระดูกของพระสนมสีที่สุดเหรอ
ตอนนี้ฮ่องเต้ทรงพระประชวรหนัก หลังสวรรคตองค์รัชทายาทจะขึ้นครองราชย์คนแรกที่จะถูกกำจัดก็คือข้าเวิร์นหวาดหากเจ้าแต่งงานกับข้าจะต้องถูกลากเข้าไปพัวพันด้วย
ระบบ เซี่ยหลิงยวนเกลียดข้าขนาดนี้เลยเหรอ ถึงขนาดไม่ต้องการแม้แต่กระดูกของมารดา และไม่ต้องการอยู่กับข้า
ค่าความเกลียดชังที่เขามีต่อ host ยิ่งมาก ก็ยิ่งเป็นผลดีต่อการดักคนิงในช่วงหลัง host ควรจะรู้สึกยินดี
เสด็จพ่อมีท่าทีว่าจะฟื้นแล้ว ยานี้จะทำให้เขาตายอย่างสมบูรณ์ได้จริงๆ
ใช่แล้วพยะข้าองค์รัชทายาทแม้แต่หมอหลวงก็ไม่สามารถหาสาเหตุการตายได้
ที่แท้ฮ่องเต้ในหนังสือสวรรคต ถูกองค์รัชทายาทลอบปลงพระชน
ใคร
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย
ไปให้พ้น
นี่คือคุณหนูเวิร์นหวานแห่งจวนโหผู้มีชื่อเสียโด่งดังแห่งแคว้นนอหวิน อย่าไปยุ่งกับนางเลยจะดีกว่า
ผู้หญิงเลวทรามแบบนี้ในที่สุดสวรรค์ก็มีตาลงโทษนาง รีบไปกันเร็ว
เซี่ยหลิงยวนช่วยข้าด้วย นั่นสินะ ข้าทำเรื่องเลวร้ายกับเขาไว้มากมาย เขาเกลียดข้าเข้ากระดูกดำ เขาจะมาช่วยข้าได้อย่างไร
ออกไป
เขาเพิ่งมาช่วยฉันได้ยังไง เซี่ยหลิงยวน คุณเลือดไหลแล้ว
ไม่ต้องมาแทรกแซง
เซี่ยหลิงยวน เซี่ยหลิงยวน บาดแผลหนักขนาดนี้จะทำยังไง คุณไม่เป็นไรนะ แพทย์หลวง เป็นอย่างไรบ้างแล้ว
คุณหนู ดาบที่แทงองค์ชายที่สองอาบยาพิษมา ต้องรีบดูดเลือดพิษออกแล้วค่อยทานยา ไม่ฉะนั้นจะช่วยอะไรไม่ได้
รีบไปหายามา
ครับ
คุณจะทำอะไร
เซี่ยหลิงยวน คุณโดนพิษแล้ว ต้องดูดเลือดพิษออกเท่านั้น
ไม่ต้อง ฉันปล่อยเลือดเองได้ พิษที่เหลือในเลือด อาจทำร้ายเธอได้
เขาทำแบบนี้เสี่ยงเกินไป
อ่า
เซี่ยหลิงยวน คุณกล้า รังเกียจฉันขนาดนี้ งั้นฉันก็ จะไม่ให้เธอสบายใจหรอก
เธอไม่สนใจความปลอดภัยของตัวเองเลย ช่วยดูดพิษให้ฉัน หรือว่าที่ผ่านมาฉันเข้าใจเธอผิด
ทริกเกอร์โครงเรื่อง เร่งยั่วเย้าเซี่ยหลินหยวน เขาทำตัวเฉยเมยไม่โต้ตอบ คุณเป็นผู้ชายจริงๆหรือ
อะไรนะ
มีแค่วิธีนี้ถึงจะสร้างบาดแผลให้เขาจะไม่สามารถแข็งตัวได้ตลอดชีวิตกระตุ้นให้กลายเป็นความมืดมน
เธอนี่ไม่ตอบสนองเลยสักนิด คุณเป็นผู้ชายจริงๆเหรอ
มือเธอจับตรงไหนอยู่
ทำปฏิกิริยารุนแรงขนาดนี้ ไม่เล่นตามกติกาเลย
พบการเบี่ยงเบนโครงเรื่อง เร่งพรากคืนแรกของเขาไป ทิ้งร่องรอยที่เซี่ยหลินหยวน ด้วยกลิ่นที่เขารังเกียจจัด
นี่ต้องเกิดจากความรักสองทาง ฉันจะบังคับเขาได้ยังไง ฉันไม่ทำ
เวินหวาด แม้เธอช่วยชีวิตฉัน แต่ไม่ใช่จะทำอะไรก็ได้ คราวนี้เธอเล่นเกมอะไรอีก
ใจฉันเจ็บจี๊ด
ตัวร้อนจัด ฉันจะไปเรียกหมอให้
เซี่ยหลินหยวน อย่าไปเลย ฉันไม่ได้เป็นพิษ แค่
บอกฉันมา จะบรรเทายังไงดี
นอนกับฉัน